หากพบว่าปฏิทินบอกเวลาละหมาดทั่วประเทศรวมถึงทั่วโลกแจ้งเวลาละหมาดแตกต่างกันซึ่งนั่นมีเหตุผล 3 ประการ คือ 1. ตำแหน่งผู้คำนวณ 2. สูตรการคำนวณ 3. เวลาเผื่อ ซึ่งทั้ง 3 เหตุผลดังกล่าวก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ปฏิทินของอิสลามอินไทยแลนด์ที่ White Channel นำมาใช้แตกต่างกับปฏิทินเวลาละหมาดฉบับอื่นโดยเฉพาะสูตรขององศาที่เราจะคำนวณที่ 17 องศาต่างจากปฏิทินฉบับอื่นในประเทศไทยที่คำนวณที่ 20 องศาซึ่งเกรงว่าจะทำให้ละหมาดซุบฮีก่อนที่จะเข้าเวลาจริงซึ่งตัวเลข 17 องศาดังกล่าวนั้นอยู่ปานกลางระหว่างสูตรของอิสนาแห่งสหรัฐอเมริกาที่จะคำนวณที่ 15 องศาและอุมมุลกุรอที่คำนวณที่ 20 องศาและสถาบันการคำนวณแห่งประเทศอียิปต์คำนวณที่ 19.5 องศาสำหรับเวลามักริบได้คำนวณตามตำแหน่งที่ตั้งสำนักงานอิสลามอินไทยแลนด์คือที่บางกอกน้อยโดยเผื่อเวลาให้แก่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลประมาณ 1 นาทีสำหรับเวลาอัสรีได้คำนวณตามมัซฮับชาฟีอีและเวลาซุฮรีได้คำนวณหลังเวลาซะวัลเวลาตะวันคล้อยจากตำแหน่งตรงศีรษะประมาณ 5 นาทีจึงขอให้พี่น้องที่ใช้ปฏิทินนี้ได้โปรดเข้าใจข้อแตกต่างกับปฏิทินอื่นที่จะทำให้มั่นใจว่าจะไม่ละหมาดซุบฮีก่อนเข้าเวลาและสำหรับผู้ทานอาหารสะโฮรก็ไม่มีปัญหาอะไรหากจะหยุดรับประทานอาหารสักช่วงหนึ่งก่อนได้เวลาอาซาน